สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือท่านที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ในปีพ.ศ. 2566 ปีหน้านะคะ ดวงชะตาชาวราศีกุมภ์ในปี 2566 นะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาได้ไพ่1ดาบนะ ไพ่8ถ้วย ไพ่1ถ้วย ไพ่ Temperance ไพ่5ไม้ ไพ่1ไม้ ไพ่ควีนถ้วย ไพ่8ดาบ 8ดาบกับ8ถ้วยนะคะ 8ดาบ8ถ้วยทำงานเขาเรียกว่าทำงานสื่อถึงกันเลยนะ 2ใบนี้นะคะ ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ Devil ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ไพ่ควีนเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่8เหรียญเนาะค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือท่านที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ในปีหน้านะคะ เป็นปีที่คุณจะมีการตัดสินใจนะคะ ที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดนะคะ ปัญหาอะไรที่เคยคลุมเครือที่มีความไม่ชัดเจนนะคะ ที่มันมาต่อเนื่องมาจากปี 2565 พอเข้าปี 2566 เนี่ย คุณจะมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดนะคะ มีการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาด ไพ่การตัดสินใจนะคะ เข้ามาร่วมกับไพ่8ถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของการงานนะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากเนาะค่ะ แต่ถามว่าตัดสินใจไปแล้วเนี่ย มันยังมีอะไรอาวรณ์ยังมีการคิดถึงกัน ยังมีอะไรอยู่ไหม มันก็ยังมีอยู่นะคะ คราวนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณอาจจะมีเกณฑ์การตัดสินใจที่จะนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงลาออกไปเริ่มต้นที่ใหม่ไปทำงานใหม่ นะคะ ไพ่ของการจบไพ่ของการจากนะคะ มาประกบตามด้วยไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักถ้ามีการตัดจบนะคะ คุณก็จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้น หรือมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หลังจากที่คุณจบกับอะไรที่มันคาราคาซังมาแล้วนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ การงานคุณก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะ บางท่านอาจจะย้ายแผนกนะคะ ย้ายแผนก ย้ายบริษัท ย้ายองค์กร ย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ การทำงานนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มนะคะ การทำงานเป็นทีม ในปีหน้าก็ถือว่าจะได้ทีมงานที่เข้ามาทำงานร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมใจกันดีนะคะ ช่วยกันฝ่าฟันช่วยกันทำงานได้อย่างขยันขันแข็งดีมากนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะถ้าเป็นในเรื่องการเงินปีหน้าในช่วงนะคะในช่วงครึ่งปีแรกนะคะในเรื่องการเงินในเรื่องรายจ่ายยังค่อนข้างหนักนะคะการเงินยังค่อนข้างหนักแต่คุณสามารถ control ของคุณได้อยู่พอเข้าในช่วงปลายปี 2566 แล้วเนี่ยการเงินของชาวกุมนะคะจะดีนะคะการเงินจะค่อนข้างดีทีเดียวนะคะและไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่8เหรียญเนาะค่ะการเงินจะดีมากนะคะการเงินรายได้หรืออะไรก็คือเขาเรียกว่าจะมาจากความขยันความทุ่มเทการใส่ใจเนาะแล้วก็นะคะ ในเรื่องของความรักที่บอกไปนะคะว่าถ้าเคยคลุมเครือเคยมีความไม่ชัดเจนเคยสร้างความทุกข์ใจให้กับคุณนะคะสร้างความสับสนให้กับคุณเนี่ยปีหน้าจะเป็นปีที่คุณจะตัดสินใจได้นะคะตัดสินใจที่จะ move on นะคะหรือเขาเรียกว่า คงไม่ทนอีกแล้วนะคะฉันไปดีกว่าไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วยหรือคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ๆในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในช่วงปลายปีหน้าคุณจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะส่วนบางท่านที่รอเรื่องลูกนะคะรอเรื่องลูกรอเรื่องบุตรนะคะหรือคนที่ยังไม่มีบุตรปีหน้าคุณก็จะมีเกณฑ์ได้บุตรนะคะมีเกณฑ์ได้บุตรได้สมาชิกใหม่เข้ามาในชีวิตเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าลูกหลานเด็กเล็กจะให้คุณนะคะจะให้คุณ ให้โชคนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อนะคะซื้อทรัพย์สินซื้อที่ดินซื้ออะไรเข้ามาหรือซื้อเอาไว้แล้วมาเก็งกำไรนะคะก็ถือว่าจะได้กำไรที่ค่อนข้างดีนะคะแต่จะเป็นช่วงปลายปีไปแล้วนะคะข่าวดีเรื่องงานของคุณก็คือจะเข้ามาประมาณช่วงเดือนมีนานะคะมีนาเมษานะคะมีนาเมษา มีนาคุณจะได้ข่าวดีเรื่องงานเข้ามาได้โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามานะคะพอเข้าในช่วงเดือนเมษาจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายแผนกโยกย้ายงานโยกย้ายตำแหน่ง นะคะแล้วพอเข้าในช่วงเดือนมิถุนาเรื่องงานของคุณนะคะคุณก็จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาอีก นะคะถ้าคุณรองานอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่จะได้ช่วงหนึ่งก็คือในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ ช่วงเดือนมิถุนากรกฎาพอเข้าสิงหานะคะสิงหาจะมีความว้าวุ่นใจความสับสนความคิดมากของคุณเข้ามานะอันนี้คือจะเป็นความที่คุณคิดไปเองนะคะคิดไปเองกังวลไปเองล่วงหน้าซึ่งจริงแล้วมันไม่มีอะไร เนาะเพราะว่าไพ่ประกบสองข้างเป็นไพ่ที่ดีทั้งสองใบเลยนะคะแล้วก็ได้ไพ่เดวิลเข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับชาวกุมแล้วเนี่ยดวงชะตาคุณจะเริ่มดีนะคะเริ่มดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินเรื่องความรักแล้วแต่จะเริ่มตั้งแต่ในช่วงของเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะกันยายนเป็นต้นไปจะดีขึ้นในเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือแม้แต่ในเรื่องของความรักคนที่โสดอยู่นะคะก็คือจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะจะมีคนเข้ามา การคบหาก็อาจจะเป็นความคบหาที่เขาเรียกว่า เริ่มต้นค่อนข้างดีเลยแหละเนาะจะเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะแต่มันมีไพ่เดวิลเข้ามาก็ต้องระวังนิดนึงนะคะความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเกินเลยไปค่อนข้างเร็วด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะสิ่งที่ไพ่จะบอกจะเตือนนะคะสำหรับชาวกุมได้ไพ่อัศวินดาบนะคะ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Judgment นะคะ แล้วก็ได้ไพ่10ถ้วยว้าวไพ่สวยมากนะคะไพ่ปิดท้ายสวยมากเพราะฉะนั้นปีหน้าสำหรับชาวกุมแล้วนะคะชีวิตคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะโดยนะคะเริ่มต้นไปตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปชีวิตคุณจะค่อนข้างดีค่อนข้างลงตัวมากๆนะคะการงานการเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับสุขภาพก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนักจะมีก็แต่ว่าสิ่งที่คุณอาจจะคิดไปเองกังวลไปเองนะคะซึ่งจริงแล้วมันไม่มีอะไรนะคะโชคดีปีใหม่สำหรับชาวกุมทุกคนนะคะ